เอาพวกเรา เอาโรงไฟฟ้าขยะ เอาบ่พี่น้องบ้านเฮา เอา
เมืองหนูได้รับฟังมาทั้งสองฝั่งเนี่ยวันนี้อยากฟังแบบ จริง ๆ เลยว่าเอ้ยเห็นด้วยคือเห็นด้วยวะเห็นด้วยยังไง ค่ะเชิญด้วยนะคะอยากฟัง ชอบใช่ไหมคะ ค่ะ
อยู่บ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่าผู้ฉันนั่นเคยไปเห็นมาแล้วอยู่ร้อยเอ็ดนี่มันดีค่ะค่ะ
อันนี้บ้านนี้ว่าค่ะ
ไปเลยครับ
อันนี้คือพวกฉันมานี่คือ ต้องการค่ะ ได้นะ ค่ะ เพราะว่าไปเห็นมาแล้วค่ะ
ต้องการก็มาไว้แถวๆนี้ก็ได้
เข้ามาได้เลยสวัสดีครับสวัสดีทุกคน เขามาแอร์เย็นๆแม่ ว้าว สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ
วันนี้ ต้องขอพูดได้ว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสเข้ามา ร่วมเวที นะครับ ในการรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องต่อโครงการเตาเผาขยะนะครับ จากที่ ตำบลกมลาไสยและก็อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ ครับ
จัดสร้าง โรงไฟฟ้าขยะที่นี่นะครับเป็น สองลักษณะ ลักษณะแรกเรามาทำ
แต่เวลาเดิน ข้างซ้าย จะเป็นสีแดงข้างขวาจะเป็นสีส้มแต่เขาก็ยังเดินไปได้นะครับ เพราะว่าเขาเดินไปพร้อมกันถ้าเดินไม่ได้นะครับ เขาจะหกล้มขึ้นมาทันที นะฮะอันนี้แล้วนะฮะ เราไม่อยากให้เกิดการบาดหมางหรือว่ามีการหกล้มกันเราอยากให้เดินไปด้วยกันครับทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยจะได้มีโอกาสที่มารับฟังข้อมูลดีๆ จากผู้ที่เกี่ยวข้อง ประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ เหมือนกับผมเหมือนกันผมก็จะได้มีโอกาสก็หวังว่าการสัมมนานะครับการประชุม ประโยชน์กลับไปไม่มากก็น้อย นะครับสมกับที่ทางพรรคก้าวไกลและทางคณะ ผู้จัด กกตพรรคก้าวไกลและก็ทางคณะผู้จัดงานทุกคนนะครับ ก็ ในะครับทางพิธีกรได้ เริ่มงานทางเสวนาวันนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านสสคุณศักดิ์นะคะวันนี้ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดนะคะแล้วก็จะอยู่ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะเราแสดงตัวตนเราได้ชัดเจนได้เลยค่ะ ป้ายใหญ่เกินไปหรือเปล่าคะ โอเคยิ้มได้นะคะ3 2 1ยิ้มไว้นะคะ รอป้ายแป๊บนึงนะคะ
นะคะขออนุญาตหันหน้ามาทางพี่นะคะ พี่น้องบ้านเราจะได้เห็นหน้ากันชัดๆว่าเป็นอย่างผู้ยหอมผู้เห็นด้วยนะคะในการสร้างโรงไฟฟ้าตามที่ฟังท่านอาจารย์ดร.นะคะเพิ่นเว้าว่า มันบ่มีผลกระทบมันมีผลกระทบแค่ความรู้สึกแต่ว่าอาจารย์ก็คือบอกถึงสารไดออกซินที่จะเกิดขึ้น พี่น้องเห็นบ่พี่น้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยถ้าสูดเข้าไปสารไดออกซินตัวนี้มันจะทำให้เกิดมะเร็งได้นะคะอันนี้คือเพิ่นก็บ่ได้บอกถึงเพิ่นก็บอกถึงแต่ผลกระทบที่ความรู้สึกนะคะ แล้วก็เพิ่นบอกว่า ขยะ เก่าสิหายไป ก็เอาสิขยะใหม่กับสิมาเนาะค่ะท่าน ที่ว่าเห็นด้วยท่านเคยไปเบิ่งโรงไฟฟ้า ที่เมืองขอนแก่นบ่ค่ะ เมื่อเราไปเบิ่งแล้วโรงไฟฟ้าที่ว่ามันเกิดขึ้น ขยะเก่ายังเป็นภูเขาเล่ากัน ขยะใหม่เดินทางเข้าไปจากเส้นทางที่เข้าไปโรงขยะ ขยะนั่นถนนอีกเรื่องนึงค่ะถ้าบ่เชื่อผู้ยังหอมให้ผู้ท่านไปเบิ่งนะคะ ค่ะ มีค่ะมีรูปเดี๋ยวสิลงให้ในเฟซเลยนะคะท่านจะได้เห็นนะคะว่าขยะเก่ามันบ่เหมือนไปนะคะมันยังเป็นภูเขาเลากาอยู่อันนี้ผู้ยังหอมบอกในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาเรียนตัวกันเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งดีๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จังว่าเป็นอย่างบ้านเฮาคือบ่เห็นด้วยหมู่บ้านโกโลนี่เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงปลาเมื่อบ้านนะคะรายได้มื้อนึง เข้าบ้านโกโลมื้อละ550,000นะคะขายปลาลูกมื้อละ10 บาทนี่คือขั้นต่ำนะคะตกเดือนนึงเดือนละ บางมื้อเจ้าก็ได้แต่ว่าบางมื้อข่อยได้มันขายปลาเนาะค่ะตกเดือนนึงเดือนละ16,000 1,650,000 บาทปีละเกือบ20 ล้านอันนี้ถ้าบางมื้อข่อย ได้รับผลกระทบที่ยังเกิดขึ้นเนาะค่ะถ้าโรงไฟฟ้ามีรายได้ค่ะก็เห็นโรงไฟฟ้าค่ะก็มีรายได้แต่ว่าถ้าบางคนรู้ ถ้าการเสียรายได้ล่ะค่ะพี่น้องบางผู้ไปเกือบพันคนทั้งสองหมู่บ้านสิไปจังใดนะคะขณะนี้ผลกระทบก็มี มีจากโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะแต่ว่าเพิ่นก็พยายามที่จะแก้ไขแต่ว่ามันก็แก้ไขบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นฝุ่นละอองมันเป็น PM 2.5 เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องเข้าใจความรู้สึกที่บ้านโคโลว่าเป็นหยังคือว่าอยากได้เป็นหยังเฮาคือออกมาคัดค้านคืออาจารย์บอกเลยอาจารย์บอกว่าการจัดการขยะมันเป็นสิ่งที่ดีโรงไฟฟ้าขยะก็เป็นสิ่งที่ดีแต่มันบ่ต้องไปอยู่บนบ้านไกลบ้านเฮามันเป็นภูเขาภูน้ำน้ำมันสิไหลลงไปผู้อยู่ไกลได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเฮานี่เปิดใจ บ่แม่นว่าฟังแต่ทางเดียวพวกเฮาเห็นด้วยนะคะในการจัดการขยะ แต่ที่เฮาบ่เห็นด้วยเพราะว่ามันตั้งอยู่ไกลหมู่บ้านเฮาและขณะนี้มีชีวมวลถ้ามีโรงไฟฟ้าขยะเกิดอีกโรงนึงเฮานี่คูณ2เลยหน้าหนาวนี่รับผลกระทบเต็มๆนะคะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ
พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านเด้อ ครับผมกับผู้ใหญ่อันนี่ล่ะบ้านบึงไห้ผู้ซี นะครับเกิดที่บ้านบึงไห้เด้อ ครับเกิดคนบ้านบึงไห้ ครับแล้วก็หลายบ้านบึงไห้นี่ล่ะ อันนี้ในยึดเรามาจากฝ่ายเห็นด้วย อย่าพาดพิงกันนะครับหน้าที่ท่านเห็นด้วยผมเคารพหน้าที่ไผหน้าที่มันท่านเห็นด้วยเรื่องของท่าน แต่ว่าผู้ผมก็เห็นด้วยนะครับ ผู้ผมที่เห็นด้วยในเรื่องไหนเนาะครับเนาะ เสียวขยะไปทิ้งไว้บ้านผมเนี่ย เอาไปไว้บ้านเจ้าว่า ไอ้น้อง ขยะ เอาไปไว้บ้านเจ้านักมือสองมือนี่ มันเป็นยังไงเราเนี่ย เรื่องนี้ต่อสู้กันมาโดนแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ บ่เป็นประเทศญี่ปุ่นบ่เป็นประเทศสเปนประเทศไทย ครับ ขยะ กองละตอนนี้กับพอแห้งแล้วมาแล้วบ้านก็หลายพอแห้งแล้ว อยู่ๆเสียวขยะไปกองไว้อีกไปทาง โรคคัดแจกเนี่ยก็ว่าผู้รักนะครับที่ไปเพิ่มภาระให้อีกแต่ตอนนี้กับเปลี่ยนพอแห้งแล้วคนเป็นโรคปอดโรคป่วยหลายบัดให้ผู้ซีไป เก็บข้อมูลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ก็ได้ตอนนี้จะคนเป็นโรคปอดติดเชื้อ นะครับจากกินที่ว่าได้กิน จากกินที่เหม็นก็มีมักออกมาโดนนะครับ การคิดว่าเอานะครับนี่เราสาเหตุที่ผู้ผมก็เห็นด้วย แล้วก็ว่ามีการประชาคม อยู่ในชุมชนนั้นชุมชนที่เขาจะได้รับผลกระทบนั้น เดี๋ยวยังมาเห็นเดี๋ยวยังมาสั่งก็มีประชาคมถามเขาในจังหน่อยเนี่ย ผู้เจ้าเสียวว่า มีทางออกมีซอยกันว่าเห็นยกขยะ ที่จัดการแบบไหนถามเขาได้เป็นอย่างอันนี้มิตรมายัดเยียดอย่างเดียวมันผู้ชมอย่างเดียวเลย นะครับเรื่องนี้ แต่ว่ากับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีโอกาสลงไปพ่อหัวหน้าไงนะครับเนาะบอกกับพ่อ นะครับเป็นบอกผู้ฟัง เพิ่นปิดมา4หม่องแล้วโรงไฟฟ้าในประเทศไทย ตาคุณพ่อไปเบิ่งเลยว่าเสียหูอันนี้ผมไปฟังมาจากปากไปเลย เพิ่นปิดมาหลายแล้วก็ขออนุญาตออกมาแห่งไหนแห่งไหนแห่งไหนแต่ว่าไปอยู่ในกรุงเทพ เชียงใหม่แม่สะร่องแม่สะเลียงล่ะจับบ่ผิดแล้วก็ ยังลุดยังสักอย่างละผิดบ่แล้วนะครับผิดบ่แล้วเพิ่นบอกสู้ฟังอันนี้ นะครับเพิ่นบอกสู้ฟังนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พิธีกรและกับพี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยที่มาร่วมเสวนาในมื้อนี้นะคะเนาะ ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะค่ะที่มาอยู่นี้ และวัดที่นี่นั่นไอ้ที่เพิ่นยังบ่ทันได้สร้างแล้วก็พากันวิตกไปก่อนแล้วก็ขอให้ฟังเพิ่นซะก่อนที่เพิ่นสิเว้าไปจังไดมาจังไดแล้วก็คันสร้างแล้ว พวกไอ้เพิ่นสิมาสร้างโรงงานนั่นเพิ่นสิบ่แบบว่าให้เก็บไอ้ที่ว่าที่สิ่งที่เป็นสารพิษสารหยังออกให้บอกแล้วเพิ่นสิบ่ได้ขุดลอกหนองคลองอ้อมให้ไปให้น้ำเสียลงน้ำข้างบ่ค่ะคือเพิ่นสิปล่อยให้ราษฎรเป็นจังไดอีฉันเนี่ยอยู่ข้างสนับสนุน แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยของเฮานี่เปิดใจ ให้รับฟังแล้วก็รับเรื่องปัญหาที่เพิ่นสิมาแก้ไข ไอ้ที่สิ่งใดมันสิดีสิ่งใดสิบ่ดีอันที่มันสิมีสารเป็นพิษเพิ่นก็เป็นคนคือกันกับเฮาและเฮาก็เป็นคนเบิดชาวอำเภอกมลาไสยและก็จังหวัดกาฬสินธุ์มองเอิ้นที่เขาทำได้เขาคือบ่ตายมันสิตายแต่คนเมืองบ่ไสนี่บอกค่ะแล้วก็ทำมาหา ร่วมสมัครสมานสามัคคีแล้วการร่วมคิดร่วมใจกันที่ส่งเสริมเพิ่นหาความสำเร็จให้เฮาความสะดวกสบายให้เฮาที่มาแยกขยะแล้วก็สิ่งนี้ฉันจะไปเบิ่งแล้วทางร้อยเอ็ดไปจังหวัดหลายจังหวัดที่ไปหาเบิ่งน้ำเพิ่นมาแล้วก็ว่ามันดีอยู่ค่ะแล้วบัดที่นี่ที่ฉันก็ว่าที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเดือดร้อนเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะก็ ขอให้พี่น้องที่สิเป็นมาตั้งโรงงาน ให้พิจารณาที่แก้ไขให้เพิ่นได้บ่ค่ะแล้วที่ฉันก็สนับสนุนท่านแต่ว่าก็เห็นใจทุกฝ่ายทุกทางเพราะว่าเป็นคนกมลาไสยคือกันเกิดยุคกาลกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์คือกัน ต้องซอยเหลือกันต้องเบิ่งแย่งกันสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีรับฟังกันบ่แม่นว่าข่อยเสียวนั้นมาใส่เจ้าข่อยเสียวนี้มาใส่เจ้าเราพวกที่เพิ่นสิมาตั้งโรงงานเพิ่นก็พิจารณาก่อนถ้ามันเฮ็ดได้เพิ่นก็ยังสิเฮ็ดบ่ต้องวิตกไปดอกค่ะถ้ามันเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็บ่เฮ็ดแม่นบ่คั่นหัวหน้าค่ะสวัสดีค่ะที่แค่นี้ค่ะ มาอ่านเพิ่นเอิ้นมาประชุมก็มาประชุมนำเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ชุมเรื่องหยัง
ประชุมเรื่องอยากได้โรงขยะไฟฟ้าจ้าโรงขยะนี่ล่ะ
เป็นหยังจึงอยากจะได้โรงงานขยะ
โอ้ยก็อยากได้อยากไอ้แบบว่าถ้ามาตั้งอยู่บ้านเฮาก็ได้ความสะดวกสบายแม่นบ่เขาเจ้าก็อยากสิมาไอ้แบบว่าเพิ่นสิมาแยกขยะให้หมู่เฮาบ่ให้มันเป็นไอ้สกปรกน้ำบ้านน้ำเมืองแม่นบ่ค่ะแล้วบัดที่นี่ก็ให้มันได้สะอาดสะอาดล่ะค่ะมาตั้งโรงงานพี่น้องลูกหลานเฮาก็ได้เขาทำงานในนี่บ่ได้ไปอื่นบ่ได้ไปไกลแม่นบ่ จ้าเพิ่นเอาความสะดวกสบายมาหาแล้วก็สิบ่เอาเฮ็ดจังใดมันก็บ่แม่นละ ก็ต้องเอาแม่นบ่ค่ะ จ้า
วันนี้ฉันมานะคะฉันอยากได้โรงขยะไฟฟ้าค่ะเพราะว่าได้ไปดูงานมาหลายที่แล้วเขาทำได้ แต่ว่าตรงนี้ก็จะทำได้เหมือนกันค่ะฉันมาด้วยใจค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะคะชื่อว่านางสาววรุณีศรีแกบินนะคะไม่ใช่คนกำมะลาไสยแต่กำเนิดนะคะแต่ว่าทำงานที่กำมะลาไสยและเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ทำงานที่โรงไฟฟ้าชีวมวลค่ะเมื่อกี้ที่ได้รับการพาดพิงนิดนึงทีนี้วันนี้จะมาในนามที่เห็นด้วยนะคะเห็นด้วยก็คืออย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะก็คือขยะเราถ้าเกิดเราไม่กำจัดเราจะฝังไปอีกกี่ปี10 ปี20 ปี30 ปีเราจะมีพื้นที่ให้อยู่ไหมหรือจะมีพื้นที่แค่ฝังขยะการจัดการก็คือทุกวันนี้มีเทคโนโลยีที่ดีนะคะ อย่างเช่นอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านพูดเมื่อกี้นะคะเรื่องไดออกซินนะคะในฐานะที่จบวิทยาศาสตร์เคมีนะคะอันนี้ไม่ได้จะอวดความรู้นะคะแต่ตามที่ศึกษามาก็คือไดออกซินสามารถถูกสลายได้โดยความร้อน 8,000 ถึง 1,200 องศานะคะซึ่งปัจจุบันที่โรงไฟฟ้าชีวมวลเราใช้เตาเผาขนาดเป็นชีวมวลธรรมดานะคะเราก็อยู่ที่ 1,000 องศาขึ้นไปก็คือเป็นการเผาที่สมบูรณ์ขนาดว่า ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะยังไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นค่าไดออกซินไม่น่ากังวลเลยค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ทำได้หมดแล้วค่ะต่างประเทศเขาก็ทำค่ะมีแค่ไทยที่เรายังไม่เปิดใจค่ะอันนี้อยากพูดในแง่ที่ ศึกษามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเชิญครับ
ค่ะก็มาวันนี้นะคะเป็นตัวแทนของพนักงานที่ทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าชีวมวลอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยปัจจุบันนี้นะคะเราก็ได้ยินข่าวในการที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขยะของเทศบาลกำมะลาไสยค่ะซึ่งทางเราก็ได้ศึกษาข้อมูลก็เห็นว่าดีค่ะทางเรามาวันนี้ก็เลยอยากจะมาสนับสนุนความคิดเห็นว่าอยากได้โรงไฟฟ้าขยะเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะก็ไม่ได้มีมลพิษแล้วก็มีการตรวจสอบทางด้านน้ำคุณภาพอากาศ ก็คือที่ชาวบ้านบางกลุ่มนะคะที่เขาบอกว่าโรงงานเราปล่อยมลพิษโรงงานเราปล่อยน้ำเสียออกไปก็อยากให้เชิญชวนเข้าไปดูนะคะก็คือโรงงานเราก็คือเปิดรับทุกคนให้เข้าไปดูว่าโรงงานเรานี่ปลอดภัยขนาดไหนแล้วก็เทคโนโลยีทุกวันนี้ก็คือมันก้าวหน้าขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขยะเราก็เลยมองว่ามันไม่ได้เกินกว่าที่เทคโนโลยีจะทำได้ค่ะแล้วเราก็มั่นใจในเทคโนโลยีที่ของเทศบาลกำมะลาไสยเขาจะทำค่ะ
การประชุม สมาชิกสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ทีนี้ ดิฉันนางประนอม คงเมืองรองประธานพัฒนาชุมชนบ้านปากน้ำหมู่12นะคะ อยู่ฝ่ายที่สนับสนุนนะคะ
ครับ
ที่พี่น้องเราพูดกันมาเนี่ยมันเป็นอันเก่านะคะมันเป็นที่เรา ยังไม่เริ่มโครงการแต่ถ้าเราเริ่มโครงการของมีวางบ่อขยะเราก็จะปรับปรุงสิ่งที่ก็จะหายไป
ครับ
ค่ะนะคะเพราะว่า
เราที่ได้ศึกษาได้ที่เชิญเข้ามาประชุมขั้นตอนการของโรงไฟฟ้าเนี่ยของเขาดีมากเลย เพราะว่าเราก็จะอาจจะได้สนับสนุนพวกนี้มาทำแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเรานะคะ ที่ว่ามันมีฝุ่นมีอะไรละอองมีสารพิษเข้าไปมาเป็นโรงงานที่ระบบปิดนะคะเพราะว่าการทำงานทุกขั้นตอนกระบวนการมันมีของมันอยู่แล้ว ทีนี้ก่อนเขาจะออกไปสู่ข้างนอกก็จะมีผ่าน ไอ้ของกรมทรัพยากรนะว่าเราถูกต้องไหมที่จะปล่อยออกไปนะคะทีนี้เราก็อยากให้เราเปิดใจแล้วทีนี้พี่น้องเราก็เห็นใจทางหลักเมืองที่ว่ามันเหม็นนะคะแต่ถ้าทีนี้ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ก็จะเหม็นไปเรื่อยๆ ดิฉันคือเราคิดเผื่อกันทุกๆคนนะคะว่าเราคิดความคือว่าอยากให้เรามีค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาของเราได้เยอะ เพราะว่า จะแก้ปัญหาของเราที่มันมีอยู่แล้วถ้าเราไม่สร้างมันก็จะอยู่อย่างนี้ไม่จะเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยค่ะก็เห็นใจเพื่อน ร่วมตำบลหลักเมืองค่ะการขอบคุณค่ะ
ครับในส่วนของกรรมาธิการนะครับ เรา ได้รับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่สมัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 นะครับแล้วก็ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ก็ได้ทำหนังสือ แจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วว่ากระบวนการต่างๆที่มาของ โครงการเตาเผาขยะที่กำมะลาไสยเนี่ยอาจจะมีหลายๆประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนและไม่ถูกต้องนะครับรวมถึงที่ตั้ง ซึ่งค่อนข้างจะใกล้กับ พื้นที่ของชลประทานนะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ เราในฐานะกรรมาธิการชุดที่แล้วนะครับได้มีการแจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วส่วนคณะกรรมการชุดนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนตอน ในงานเสวนาก็คือว่าเรามีคณะอนุกรรมาธิการที่ทำการศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วก็เรามีความเห็นในเรื่องของการบริหารจัดการขยะในรูปแบบคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับด้วยการที่1จังหวัดควรจะมีแค่1เตาเผาเท่านั้นนะฮะแล้วก็ เรื่องของที่ตั้ง ควรจะต้องได้รับ การศึกษาอย่างชัดเจนนะครับเป็นไปตามกฎหมายที่เกิดขึ้น และก็ที่สำคัญนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ย จะต้องทำอย่างโปร่งใสจริงๆครับอันนี้คือเป็นแนวทางที่ทางกรรมาธิการจะนำเสนอนะครับแล้วก็ เราได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วเราก็จะเอาเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการเพื่อทำข้อสรุป ของ ชุดที่ 26 นะครับเพราะว่าหลังจากที่ชุดที่ 25 ให้ข้อเสนอไปเนี่ยก็ทราบว่ามีกระบวนการในการ คือดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้ครับเพื่อทำการตรวจสอบว่า ปัจจุบันสถานการณ์ของโครงการนี้เป็นอย่างไรได้รับอนุญาตหรือยังมีใครได้รับ สัญญาซื้อขายไฟหรือว่าได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานแล้วหรือยังแล้ว ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือผลกระทบต่างๆที่ มีปัญหาตั้งแต่ชุดที่แล้วมีการแก้ไขอะไรไปแล้วบ้างหรือยังนะครับก็เหมือนเป็นการติดตามผลจากชุดที่แล้วด้วยเหมือนกันครับ